สวัสดีครับผม คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมแมนนี่ซอยยังนะครับผม และในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะเป็น Exclusive พิเศษสัก นิดนึงนะครับผม ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับก็จะมีเพื่อนคือเพื่อนผมเองนะครับก็คือไอ้ฟ้าเพื่อนทุกคนนั้นกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมก่อนที่ทุกคนจะรับชมฝากน้องราบูบี้ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนกันด้วยนะครับ และซึ่งแน่นอนผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนพรุ่งนี้จะถูกเลขใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะผมซื้อจะถูกเลขอยู่แล้ว คือผมซื้อเลขเนี่ยคือผมไม่ได้หวังเอาตังค์ไงนะเว้ยคือหวังผมหวังเอาเงินอย่างเดียวครับ
มีไหมมีไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มีไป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 โอเมนโอเมนอยู่นะ
เอ้า
มึงทำไปหลังมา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 
ไว้ โอ้เป้าหลายอันจัด กูจะยิงใครดี
Last player standing.
กูก็ไม่รู้
Last player standing.
หวย
<laughs> อย่างโง่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเจออะไรเมื่อกี้
มันมีตัวอย่างข้างในตัวนึง
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอาไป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  หมดละหมดละไปไปไป
Bro, aduh, corner, corner.
หลังหลังหลัง ตายไหม
ไปไปไปโอ้โหตายระวังนะมีเลสแถวนี้มีเลสแถวนี้ มีเลสแถวนั้นมีเลสแถวนั้น ครับ ทำอะไร หลังมาเปิดหลังมา
One flank. Oh my god.
โอ้ไอ้เหี้ยหลังเข้าอ่ะ
Spike down A.
ไซเฟอร์ไม่วางแถบหลัง
วางอยู่
วางเหรอ ชุบมึงโอเค
One enemy remaining.
สวยตัวเดียวตัวเดียวเจ็บหนักข้างหน้ามึงเลยซ้ายมึงนั่นแหละ ข้างหน้า ไม่รู้ไปไหนแล้ว
Could be, could be, could be.
30 seconds left.
เอ้ยนะบีบีอยู่บี ไอ้เหี้ยเสร็จนั่นแหละข้างหน้า ไอ้เหี้ย
Aduh.
Spike down B.
ไซเฟอร์วะ นั่นแหละมันอยู่ข้างในนั่นนะเพื่อน เฮ้ยเหี้ยฉลาดวะ
ไม่อยู่นะมันไม่อยู่นะ หลังมานะหลั มาหลังมาหลังมาหลังมา สวยเพื่อนสวย ดูหลังกูหน่อยดูหลังกูหน่อยดูหลังกูหน่อยเฟิร์ส
มึงอยู่ไหน
เฮ้ย
Spike.
อ่ะกูดูให้กูดูข้างหน้าให้ดูข้างหน้าให้
งั้นดูไปนะ
One enemy remaining.
ตัวไม่รู้อยู่ไหน
น่าจะเลิกหลัง
กูได้ Op แล้วกูได้ Op แล้วเอาไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยดูอยู่นู่น มา กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เมื่อกี้มันยิง
A ดีกว่า A ดีกว่าแม่งมันอยู่ B
เข้าได้นะ B เนี่ยเข้าได้เข้า B ได้เข้า B ได้ตังค์วันไหน
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ตรงกล่องเพื่อนถอยก่อน มันได้มุมได้เปรียบเดี๋ยวกูไปเองก็ได้
กล่องไหนวะ ตาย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 ไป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 
มามามามันมามันมามันมาขวามึงขวามึง เฮ้ยไป C เพื่อนไป C ไป C
มากัดมากัดมากัด
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมั่วมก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 
C
Reloading.
ไม่โดนวะเฮ้ยไอ้เหี้ย
Plan B, man.
ไป plant ไป plant ไป plant ถอยไป
Plan, what the fuck?
plant
ใครพูดแพนดี้แมนวะไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่กูกูแค่บอกไป plant
เจ๊กูเหรอ
นั่นไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดกูเหลือน้อย
I've got your trail.
Sage killed. Shadows traveling. Watch them run.
One enemy remaining.
One more, one more.
ไงอ่ะโปรง ทีมมันออกคนนึงทีมมันออกคนนึงทีมมันออกคนนึง
สวย
อ่า
เฮ้ยเศษว่ะ
เศษ AFK เศษ AFK อ่ะ
ตัว
ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวอาถรรพ์ชิบหายเลย AFK เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เป็นเศษแล้วออกทุกคน
เก๊กตัวเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่เหรอ
ลองพูดดิลองพูดดิลองพูดเขาดิเก๊กเกิดผู้หญิงลองพูดดิเขาเป็นผู้หญิงไงเนี่ย
Go, go, go.
พูดดิเขาไม่พูดต่อเขาเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ย
ไม่ตอบกู
Cover going out.
เอ้าเหี้ยใครตาย
Ooh.
เอ้าเพื่อนกูตายชิบหายแล้วเพื่อน เฟิร์สอย่าเข้าเฟิร์สอย่าเข้าเฟิร์ส
You're right, you're right.
He cancel. He cancel.
ว่าถอยไปเลยไหม rotate
หายไปไหนวะ
rotate
Rotate, rotate. Go see, go see.
เฟิร์สกลับมาดิเฟิร์สกลับมาดิ กลับมาดิเฟิร์สกลับมามึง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 กลับมา เฟิร์สมึงกลับมาหาพวกกูก่อนเฟิร์สเพื่อน
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
สวยเพื่อน
Nice one.
เฮ้ยเรานี่มันตึง
กูกลับมาแล้วอุ้ยบูคอง
เย้ผู้ครองว่ะคู่สู้ สู้คุโรนามิกูไม่ได้หรอก
Okay, I owe you
เกือบดีเลยเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนนายไทยนายไทยผมนายไทย
They will scurry,
เหี้ย
and then they will die.
กูไม่น่าจับบูคองเลย จับแล้วยิงไม่ตาย
จับแล้วเสนียดขึ้น
<laughs>
เหมือนกูเลยเหี้ยไปจับปืนข้าเจ้ายิงไม่ตายเหี้ย
อุตส่าห์เล่นมาดีๆแบบไม่ตายนะกูไปจับบูคองทีเดียว กูยิงไม่ใครไม่ตายเลย
ตายหนึ่ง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  ดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยไอ้เหี้ยใครตายวะ
ถอยเลยถอยเลย
ตายสอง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 
Reload.
ถอยเลยถอยเลยแม่งอยู่นั่น
เพื่อถอยมา
Okay,
สองไปซีไปซีไปซี
careful Sage.
Cover going out.
เอ้ยอย่ามกตรงนั้นเพื่อน
กูจะเข้าไอ้ควาย
Shadows traveling.
Tripwire destroyed.
มึงดู A main ไว้ไอ้ C main ไว้เพื่อน
ตาย
My ultimate is ready.
ตายละ
Watch them run.
สวยป่ะ เอ้า กูนึกว่ามึงจะเอาสไปซ์ไปวางที่อื่นน่ะข้างหน้ามึงหนึ่ง เมื่อกี้อะทางซ้ายมึง
อยู่ซ้ายใช่ปะ
ไม่ใช่ตรงนี้แต่ทางซ้าย
One enemy remaining.
สวย
คุโรนามิอยู่ไหนวะเพื่อน
ใช่ใช่อยู่ข้างซ้ายมือมึง
เอ๊ะได้แล้ ว
Last round.
เอ้ยปืนมัน หลังมาเพื่อนหลังมาหลังมา
Yes, no.
Stealing sight.
Defense.
เปิดเจ๊กูด้วยกูยิงไม่ โดนไอ้เหี้ยปืนเสดียดไอ้สัสกลับรอเหี้ยอะไรสวยเอาไม่ตาย
Spike down A.
เอ้ยทำได้ไง วะ
Nice one.
Okay, take a break, guys.
ปืนเสนียด
ไอ้เหี้ยปืนเสนียดจัด I set up C bro I set up C don't worry don't worry
What the fuck มันเป็นสนับสนุน
ไอ้เหี้ย
อยู่แถบ เอ้าหลังไอ้เหี้ยโอ้หลายทางเหลือเกิน
One enemy remaining.
One side.
เจ็บหนักตัวนี้ เจ็บหนัก
Spike down A.
สวย
Nice one, guys.
Five dead.
<laughs>
<laughs>
Unimportant.
Defuse, defuse.
มันกลับเปล่ามันกลับเปล่า มันกลับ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 เฟิร์นมันกลับมันกลับ
กลับ เจ็บหนักหนึ่งตัว โอ้ไอ้เหี้ยไม่ตาย140
Gone.
หลังหน้ามึงตัวนึงขวาเออ
Shadows traveling.
เลน่ายังอยู่ข้างหน้า
One enemy remaining.
เลน่าหน้ามึงเลยเพื่อน
Spike down A.
อุ้ยเหี้ยไม่ไหวกับเลน่าว่ะ เฟิร์สมันจะข้างตายเลยเพื่อน มึงไปเลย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 
หน้าบีตัวนึง
You will not kill my ally.
Many, many.
หลัง หนึ่ง
Spike down A.
Cover going out.
One enemy remaining.
เกือบกูตายแล้วไอ้เหี้ย เฟิร์สรอกูหน่อยเพื่อนรอกูหน่อยเพื่อน
โอ้ยิงไม่ตายเนี่ย
กูบอกให้มึงรอกูหน่อยเพื่อนไอเด็กเหี้ยสไปอยู่ไหนสไปอยู่ไหน
มันกำลังปล่อยหมา ดูอะ
สไปอยู่ไหน
ไม่รู้แต่มันอยู่บี
ไม่รู้ได้ยังไงไอเด็กเหี้ยเอาสไป อยู่นี่
Where's the spike?
อยู่จุดนี้ข้างหน้ามึงอะขวามึงอะเห็นไหมขวามึงไงขวามือมึง
เออกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
30 seconds left.
เฮียกูไปลอยหลังมึงไม่ตาย
เอีย
Last player standing.
พวกบังกูทำไม
มันอยู่นี่เฟิร์สมันอยู่นี่มันเข้ามาแล้วเฟิร์ส
เอาไปกำลัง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 ไป พ่อ ไอ้เหี้ย แม่ง
Retake, retake.
Watch them run. Stealing sight.
Retake.
Spike planted.
มั่วมกมั่วมก
เอาตายมันมั่วมกใส่กูเฟิร์ส มึงเงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบหน่อย ไหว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 ปืนมันกากปืนมันกากยิงให้ดียิงให้ดีสามนัดพอ
Spike planted.
อะไรเพื่อน
Satchel out.
แป้ม
Out of charges.
ต้องให้เศษมาฮิวอ่ะเพื่อนไม่งั้นมึงตาย
โอ้ไม่ไหวจริง
เอ้ยฆ่าได้ปะ
ตัดได้อยู่ตัวนึง หลังไอ้เฮียนปีก
One enemy remaining.
เออ
Last player standing.
โอ้ย
Nice one.
กูลุ้นกับมันจริง
กูก็รู้กับมันจริงเหมือนกัน ไอ้เหี้ยกูจะตาย17ไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยบวกนิดเดียวเนี่ย เราไม่มีปืนเนี่ยมันก็ไม่มีปืนเฟิร์สมันเงิน2,000
Reyna.
สวย
มึงเอาออรอมึงเอาออรอยิงมันได้ปะ
I mean, Raze.
ไม่ได้ ตังกูหลงกดทิ้งปืนแล้วกูซื้อใหม่ไม่ได้
โอ้ยควาย
Cover going out. Cover going out.
B, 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 B. They push B, many B.
เข้าไปยังเข้าไปยังเข้าไปยัง
ไม่รู้
Blinding.
บาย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 แล้วบายแล้วบายแล้ว ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยตัวนึงตัวยิงหน่อย
Not ready yet.
Fucking Bucky.
Reloading.
ไม่ตายว่ะ
Take Phantom, take Phantom, take Phantom, Reyna. Raze, Raze.
One enemy remaining.
เฮ้ยกู
Low, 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 she low.
ขอ
ถอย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 
อ้าฮ่าฮ่าฮ่า
On your right.
เฟิร์ส alright เพื่อน alright alright สว
Let's go, guys.
ย
Good game, good game.
Defenders win.
กูแอคเลยกูแอคเลย
แอคจัดเอาว่ะ
ที่หนึ่งเฉยอะฮัลโหล เนี่ย
เฮ้ยอย่าปวดมือเลยกูแม่ง เล่นนานโพด
เกือบหลับแต่กลับมาได้เหี้ย
เกือบไม่ตาย
แรกๆเยอะ อีกรอบเดียวอะแรงขึ้นเนี่ยมากูต้องไปเติมชั่วโมงก่อน กดเลย ตาสุดท้ายเนี่ย
โอเค โอเค เว้ยหิวข้าวชิบหาย
ตาสุดท้ายตาสุดท้าย ตาสุดท้ายตาสุดท้าย
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมและก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นกอดพ่อกอดแม่กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายจุกรูโบ